โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม SPK888 หรือว่าไอ้ลูกป้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Asgard นะท่านผู้ชมนะเกมใหม่ล่าสุด ของทางค่าย PG นะวันนี้ก็พกทุนมาที่ 100,000 นะครับ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วเบ็ด 2,000 เมื่อวานนี้ผมแตกไปเท่าไหร่นะท่านผู้ชมก็จะรู้ๆกันอยู่นะถ้าติดตามผมครบทุกช่องนะ เกมใหม่เกมนี้นะครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะ มาดูได้ว่าวันนี้จะ สอยมันอีกได้หรือเปล่าโอ้ย 24,000 เชี่ยเอาว่ะ ทุนมาที่แสนนิดๆนะท่านผู้ชมนะวันนี้ ทุนน้อยกว่าเมื่อวาน แต่ว่า เบ็ดเท่าเดิม ขอหนักๆเน้นๆแล้วกันนะพี่ชาย เฮ้ยยังไงยังไง ตอนนี้กำไรอยู่นะท่านผู้ชมนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟรีเกมฟรีเกมเพื่อนฟรีเกม อุ๊ยได้ลุ้นต่อ เอาว่ะมีลุ้นมีลุ้น มี ก็เฮียละ ก็เฮียละท่านผู้ชม <laughs> อะไรวะ โอ้ ชิบหายจริงๆไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ผมขอฟรีเกมเดียวเท่านั้นแหละเกมนี้เบ็ด 2,000 นะ วัดใจแบบเนี้ย มาดอกเดียวรู้เรื่อง แต่เมื่อวานนี้ได้ฟรีในฟรีนะผมขอบอกเลย ฟรีในฟรีแบบโคตรโหดแล้วเบ็ด 2,000 นะท่านผู้ชมคิดดูแต่กี่แสน สวยงามเพื่อน ตุ่มนี้เค สวย ไป10ต่อ very good เคย่อง2โอ้เริ่มผมว่าเริ่มว่าวแล้วท่านผู้ชม หรือมันจะเอาเราคืนวะ ชิบหายละ เหลือ 60,000 กว่าแล้วท่านผู้ชม นี่กูยังไม่ถึง50หมุนเลยเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ยังแตกดีๆอยู่เลย ผมว่าแม่งเอาคืนแล้วทรงอย่างเงี้ย เออเอาหน่อยดิ โอ้อย่าไปหย่องดิกลัวอะไรวะ กลัวอะไรวะ ไหลวะมีต่อปะเนี่ย ไม่มี ทุนหายไปจะครึ่งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว พี่เกมหล่น ถุย หมดไปละครึ่งหนึ่งท่านผู้ชมทุนเรา นี่ผ่านมาแค่50กว่าหมุนเอง จะรอดหรือจะล่วงวันนี้ สวยงามเพื่อน ไหลดิ เจยงแรก นั่นแหละโอ้โหหลังหน้ากระดานครับ 20,000 กว่า จัดมาดิแตกนอก ได้ลุ้นฟรีบ่อยนะแต่ว่า แม่งเข้ายากจัด อุ้ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยท่านผู้ชมอะไรหล่นน่ะเมื่อกี้ ก็มาดีครับมึงโดนกูแน่เบ็ด 2,000 ขอทีเดียว ผมขอฟรีเกมเดียวเท่านั้นแหละเบ็ด 2,000 น่ะ อย่าเกลือนะขอร้อง โม้ไว้ซะเยอะถ้าเกลือมานี่โอ้โหหน้าแตก เพิ่งได้มา 30,000 กว่าบาทเองเลยวะเนี่ย ฟรีเกมอะไรของกูวะเนี่ย เบ็ด 2,000 จริงปะ นะท่านผู้ชม อันนี้มันเบ็ด 2,000 จริงปะเนี่ย อะไรวะ เหนื่อย เบ็ด 2,000 ได้มา 30,000 กว่าไอเวน ทุย นี่ไงแตกนอกไปเลย โอ้โห แตกนอกได้เยอะกว่าท่านผู้ชมเอาดิ โอ้โหแตกนอกได้เยอะกว่าคิดดูแล้วกันนะ 50,000 กว่า กำไรมา 50,000 แล้วท่านผู้ชมไปต่ออีกสักหน่อยดิไปสัก50หมุนเอ้ย30หมุนพอ เป็นไปได้ไงวะแตกนอกได้เยอะกว่าในฟรีเกมเนี่ยเพื่อน กูถามจริง ผมควรพอแค่นี้หรือว่าไปต่อดีวะท่านผู้ชมถ้าหมด30หมุนนี้นะ ถ้าหมด30หมุนเนี่ยผมควรพอหรือว่าโอ้โห 18,000 ไอ้เชี่ยล้างแผงฟรีเกมอีกแล้วไอ้ลูกป้ามึงโดนกู แม่งไงแก้มือว่ะท่านผู้ชม เอาละ ได้เวลาแล้วเพื่อน รอบแก้มือ แก้ตัวหน่อยไหมเมื่อกี้แม่งเกลือชิบหายเลย คูณ 86,000 ครับพี่ชายมาเด้มาเด้ จัดไป 4,000 4,000 วิ่ง5หมุนเพิ่งได้มา 30,000 กว่า โอ้ถ้าต่ำกว่า 45,000 นี่ได้น้อยกว่าแตกนอกนะท่านผู้ชมนะผมบอกตามตรงเลย โอ้แม่งเว้าเหมือนไม้ที่แล้วเป๊ะ ไอ้สัตว์ จะเกลือไปไหนเนี่ยเพื่อนหมุนสุดท้าย โอ้ หัวจะปวดเลยนะผู้ชมเอ้ย เล่นมานาน อย่าบอกนะมึงเข้าอีกเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว บักวะเนี่ย อุ้ยฟรีเกมรอบที่3ครับ <laughs> อุ้ยกลัวกำไรเพิ่มดิ ถึงจะแตกไม่เยอะแต่แม่งเข้าฟรีรัวเลยวะเฮ้ย เชี่ยอย่างฟุก เฮ้ยเกลือปะเนี่ย เอา ถ้าได้มาเพิ่ม อีกสักแสนก็คงดีนะพี่ชาย very good very good ไม้นี้แม่งเอาจริงว่ะ ไม้ที่3แม่งเอาจริงว่ะนะผู้ชม กูไม่เล่นๆแล้วนะกูไม่เล่นๆแล้วนะ ตัดมาดิ จัดเต็มอยู่แล้วจัดเต็มอยู่แล้วเต็มกราฟ คิวช่องแรกรู้เรื่องแค่นั้นแหละท่านผู้ชมคิวช่องแรกรู้เรื่องดูคิวแม่งไม่ลงเฉยๆนะมึง เกือบหน้าแหกแล้ว โอ้สวยงามเพื่อน จัดไปอีก 28,000 โอ้โหรอบนี้เอาจริงครับไม่ได้มาเล่นๆครับ โอ้โหว้าวแดกหมุนสุดท้ายไอ้บ้าเอ้ย 140,000รู้เรื่อง มาอย่างนี้เลิกครับท่านผู้ชม บวกมา 202,000 Holy shit เป็นไงเป็น 2,000 เอาเรื่องอีกแล้วท่านผู้ชมเต็มกราฟครับ โอเคก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมเดี๋ยวเข้ากลุ่ม Time to Spin นะครับดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย